สวัสดีครับผม อาทีซาวด์ แอนด์ไลท์ มหาสารคามอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีของมาส่งอีกหนึ่งชิ้นเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะเป็นของพระอาจารย์นะพระอาจารย์อะไร พระอาจารย์ สุริยันนะครับ อยู่ ห้วยแก่งนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนเนาะนี่ เอาเป็นว่าตัวนี้คือพระอาจารย์ส่งมานะครับ พระอาจารย์ก็เป็นสายประกอบแอมเหมือนกันนะครับ ก็ แท่นนี้น่าจะพระอาจารย์ได้พูดคุยทางแชทมาเรียบร้อยนะครับว่า ประกอบไปไม่มีอาการจีฮัมนะครับ อาจจะไม่จบนะครับ ก็เลยส่งมาลองให้ ประกอบดูนะครับว่าการเดินระบบสายต่างๆ การวาง แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตแกะของนะครับ แล้วก็เช็คดูของว่ามีชำรุดเสียหายอะไรไหม เดี๋ยวเรามา อัปเดตให้ชมอีกนะครับ นี่นะครับก็ที่จริงpower จะอยู่ใน rack นะครับ มี rack ไม้มาให้ด้วยนะครับ ก็ผมถอดออกจาก rack แล้วเอามาไว้ด้านบนนะ เพื่ออาจจะได้ถ่ายคลิปให้มันได้สะดวกสบายเนาะนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ ถ้าใส่ rack ส่งมาก็มุมไม่มีปัญหาเลยครับ ที่จริงก็ เราตัดกระดาษปิดหน้า หน้าหลังก็แพ็คส่งได้เลยนะครับ ไม่ต้องแพ็ค ครอบคลุมทั้งหมดก็ได้ แล้วก็อยู่ที่สะดวกครับผม แพ็คมาแบบที่อาจารย์แพ็คมาก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ผมจะส่ง ผมจะปิดด้านหน้าแล้วก็ปิดด้านหลัง แล้วก็จะส่งให้เลยนะครับ ตัวใหญ่ผมส่งก็ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเป็น rack ไม้เนาะ แล้วก็หนุน power ให้มันดีนะครับ ก็มาชมระบบด้านในนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟเฉียงนะครับ ตัวนี้ลึกเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะ น่าจะลึก 14ไหมนะครับ เป็นระบบไฟเฉียงนะครับ สาวกไฟเฉียงเหมือนกันเลยนะครับ ผมก็ชอบเหมือนกัน สวยดีนะครับ ก็เปิดฝาครับผม ผมได้ถอดน็อตออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดฝาครับ นี่นะครับ โอ้โห พระอาจารย์ก็ ทำระบบมาให้เรียบร้อย พระอาจารย์บอกว่า เลือกชมได้เลยนะครับ ว่าชอบนะครับ การเดินระบบประมาณไหนนะครับ เป็นแบบ parallel นะครับ หรือแบบ balance ต่างๆนะครับ ก็เลือกชมได้เลยว่า ชอบแบบไหนนะครับ โอ้โห พระอาจารย์เตรียมมาให้หมดครับ แบบนี้คือ สะดวกสบายนะครับ มีบอร์ดมาด้วยเหรอ ทำไมพระอาจารย์ส่งบอร์ดมาให้ด้วย คือยังไงครับบอร์ด <laughs> ผมอาจจะไม่แน่ใจคือพระอาจารย์จะลงชุดนี้ <laughs> หรือลงชุดนี้ <laughs> ก็ถือว่าโอเคครับพระอาจารย์ก็ โอ้โห ส่งของอะไรมาให้เยอะแยะเลยนะครับ มา real time เลยนะครับผมไม่มีการตัดต่อนะครับสำหรับคลิปที่ผมอัดนะ เป็นสดๆเลยนะครับ ก็ กล่องนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้วขออนุญาตนะครับ หมดแล้วนะครับ ทิ้งได้เลยนะครับ มีซอง อ๋อซองน่าจะเป็นค่านะครับ ค่าจัดทำนะครับ ค่าที่ผมจะเดินระบบให้นะครับ พอดีว่าผมคุยกับพระอาจารย์ไม่เรียบร้อยนะครับ อ๋อ พระอาจารย์คือ แนบเงินมาให้ด้วยนะครับ เป็นค่าเดินระบบนะครับ ผมเอาไม่เยอะนะครับ ผมเอา900 บาทนะครับ คือเดินระบบให้ใหม่หมดนะครับ ผมก็จะทำการรื้อออกหมดนะครับ ก็จะเดินระบบใหม่ให้พระอาจารย์นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อนนะ เรามาดูรายละเอียดของ power กันนะครับ ก็จะมีพัดลมนะครับ1ตัว 2 ตัว ครับปลา100 โวลต์เหมือนไมโคร ตัวนี้จะเป็นงานเกรดพอใช้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นบอร์ดของ อะไรเนี่ย ธนบุญซาว ธนบุญซาวน่าจะอยู่มหาสารคามนะครับ บอร์ดค่ายนี้เนาะ แล้วก็มีTR ข้างละเท่าไหร่เนี่ย 1 2 3 4 ข้างละ2คู่นะครับ ก็เป็นรุ่น400 วัตต์นะครับ เป็นรุ่น400 วัตต์นะครับ เป็นบอร์ด2ชั้นธรรมดานี่นะครับ ก็เหมือนนี่ประมาณนี้ปึ๊บ1แล้วก็ปึ๊บ1นะครับ แล้วก็มีชุดขนาน TR นะครับ พูดง่ายๆว่ามันเป็นชุดโมดูลสำเร็จนะครับ มันจะมีป้องกันลำโพง มันจะมี ภาคจ่ายไฟ มันจะมีบอร์ด มันจะมีชุด TR ขนานนะครับ ลงตัวอยู่ในบอร์ดเดียวนะครับ มันสะดวกสบายในการติดตั้งนะครับ แค่เดินระบบสายให้มันถูก เดินระบบสายให้มันดีก็คือเป๊ะนะครับ ผมก็น่าจะถอดนะครับ มันต้องถอดเอามาลองด้านนอกออกไอ้ด้านนอกก่อนนะว่า มันจีฮัมตรงไหนนะครับ พวก balance นี่ก็ต้อง balance นี่เป็นของอาจารย์ตั๊กนะครับนี่ที่ผมเอาปิดงานนะเป็นอาจารย์ตั๊กนะครับ ตัวนี้จะใช้ไฟ ชุดไฟหลักนะครับ ไฟหลักเป็น DC นะครับ บวกลบกาวนะครับ มาเลี้ยงด้วย แล้วก็เป็นชุดนี้จะเป็นชุดสัญญาณ output นะครับ เป็นสัญญาณกาว LR นะครับ นี่นะครับ ผมน่าจะใส่ตัวนี้ให้นะ ตัวนี้จะเป็นชุดธรรมดานะครับ นี่ชุดธรรมดาจะไม่ได้ใช้ไฟเลี้ยงนะครับ เป็นชุดธรรมดานะ ชุดนี้ก็คือออกมาหา volume นะครับ volume 3ขานะครับ B10K B50K B100K ต่างๆ ก็เลือกได้เลยนะครับ ตามสะดวกนะนี่ อันนี้เป็นชุด ชุดเอานะครับ สัญญาณเอาก็คือเข้ามาหาบอร์ดนะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่ชุดนี้ก็มาหาบอร์ดนะครับ ชุดนี้ก็ไปหา volume นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ แค่มันเป็นสัญญาณสเตอริโอกับ parallel เฉยๆนะครับ แยกนะครับ สามารถลิงก์สัญญาณได้นะครับ คือเราสมมุติว่าเราเสียบฝั่งนี้ปุ๊บนะครับ เรากด parallel ปุ๊บนี่นะครับ มันก็จะลิงก์นะครับ สัญญาณมาหาตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ทั้งที่เราไม่ได้เสียบสัญญาณก็สามารถเปิดเพลงได้ถ้ากด parallel นะครับ ถ้ากดสเตอริโอก็คือเราต้องเสียบสัญญาณปุ๊บฝั่งนี้จะไม่ดังนะครับ ฝั่งนี้ก็ต้องเสียบ แจ็คสัญญาณเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้เสียงมันดังแยกเป็นซ้ายขวาเนาะ ถ้าเรากด parallel ปุ๊บนะครับ ก็เป็นสัญญาณชุดเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ อธิบายไปอาจจะงงนิดหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ส่วนระบบ <coughs> อ๋อมี soft start ด้วยนะครับ soft start 30 แอมป์นะครับ ที่จริงหม้อเล็กก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ มีมาใส่ก็ต้องใส่ให้นะครับ สำหรับชุดหน้าแท่น ต่างๆก็ ถือว่าโอเคเนาะนะครับ volume อ๋อ เดี๋ยวผมไล่ให้เนาะนะครับ เดี๋ยวไปที่ละ step เดี๋ยวมันจะงงนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปที่ step เนาะคลิปนี้ก็ จะ อัปเดตให้ชมจนกว่าจะมีเสียงนะครับ ตอนนี้ก็ งานที่ส่งมาประกอบ ตัวนี้เป็นงานเดินระบบนะครับ 900 บาทนะครับ ขอเป็นสเปคที่ไม่เกิน 600 วัตต์นะครับ สเปคไม่เกิน 600 วัตต์นะครับ ก็จะรับประกอบอยู่ที่900 บาทนะครับ ไม่รวมค่าจะส่งกลับนะ ค่าจะส่งกลับคือ คิด ลูกค้าเป็นคนนะครับ จ่ายเองนะครับ ออกเองนะครับ เพราะคือค่าเดินระบบต่างๆ ก็คือ 900 บาทนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบสายไฟ ระบบสายฉีดต่างๆ ก็ ผมทำการเคลียร์ของผมให้นะครับ ระบบการยึดน็อตต่างๆ คือผม ออกให้เองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องตั้งไฟ VU ให้พระอาจารย์อีกนะครับ ก็ชุดนี้ก็ยังไม่ได้ต่อนะ XLR ยังไม่ได้ต่อเนาะนะ ต่อแค่แถบลำโพงนะครับ แล้วก็ Speakon นะครับ ระบบฟิวส์ต่างๆ ก็โอเคครับ พระอาจารย์ว่ามีอาการ hum ต้องเช็คที่บอร์ดนะครับ หลายค่ายก็มีอาการ hum เหมือนกันนะครับ บอร์ดเนี่ยคือสำคัญเลยนะ ตัวที่ผมสั่งมาปิดงานก็มีอาการเหมือนกันคือ สั่งมาแล้วนะครับ ก็ไม่ดังนะครับ พอเราเร่ง volume ไป หลอดมันสว่างขึ้น ผมขี้เกียจเช็ค ผมก็ เอารุ่นใหม่มาปิดงานเลยนะครับ ไม่อยากเช็คนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปไล่เช็คทีหลังเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องเอามาใช้ปิดงานเหมือนเดิม แต่ราคามันจะ soft ลงนะครับ drop ลงนะครับ เพื่อการนะครับ <coughs> เพื่อเอามาปิดงานให้ลูกค้าใช้งานนะครับ ให้มันราคาถูกๆนะครับ ก็ตามสภาพนะ แต่บอร์ดนี้พระอาจารย์ให้มาก็ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวผมก็ส่งคืนให้เหมือนเดิมนะ ไม่ต้องห่วงเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ ครับผม ตอนนี้ก็เดินระบบสายไฟเรียบร้อยหมดนะครับ ไฟหน้าแท่นอะไรก็ ติดตั้งไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมระบบคร่าวๆกันว่า ผมทำอะไรไปบ้างนะครับ โดยรวมแล้วก็ยึดจากที่ลูกค้ายึดมานะครับ <coughs> พอดีว่าของมาถึงช่วงก่อนเที่ยงเนาะนะครับ พอดีว่าตอนนี้ก็น่าจะเท่าไหร่ละ ประมาณ 4:30 นะครับ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สัญญาณนะครับจากไฟเนาะพูดผิดนะครับไฟหลักนะครับ220นะเข้ามาปุ๊บลูกค้าเดินสายมาเรียบร้อยนะครับแต่ลูกค้ายังไม่ได้ต่อผ่านสวิตช์เนาะ ผมก็ต่อสวิตช์ด้านล่างนะครับ สวิตช์ด้านล่างปุ๊บนะครับขาออกนะครับขาออกจะมี soft start 1ตัวนะครับขาออกก็มาเข้า soft start ก่อนนะครับ ส่วนเข้า soft start ปุ๊บนะครับขาไอออกจาก soft start ปุ๊บก็มาเข้าหม้อแปลงหลักเรานะครับตัวนี้จะเป็นไฟ อยู่ที่40 0 40 แล้วก็ไฟย่อยมี18คูณ2นะครับ12คูณ2นะครับเป็นไฟย่อยจะมี2ชุดนะครับ ไฟ40ใช้กับชุดตัวนี้ก็ อาจจะมีความร้อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าไฟมันค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับถ้าไฟ30 32ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ยิ่งไฟสูงยิ่งดีครับกำลังเสียงยิ่งแรงนะครับแต่มันก็ต้องแลกมาด้วยความสะสมความร้อนนะ เมื่อกี้ test ไปก็ร้อนนะครับ ก็นี่ครับระบบสายผมก็นี่มานะครับเข้าปุ๊บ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 นะครับ ไฟหลักก็เข้านี้นะครับ มันจะเป็น AC AC เก่านะครับก็ไฟเข้า3เส้นนะครับก็เข้าปุ๊บนะครับ ส่วนไฟย่อยนะครับไฟย่อยก็จะมี ชุด18นะครับชุด18ผมใช้1ชุดนะครับใช้มาเลี้ยงไฟ protect นะครับชุด18โวลต์นะครับ18 0นะครับมาเลี้ยง protect นะครับส่วนไฟชุด12 0นะครับผมจะใส่สายชินเบอร์เล็กนะครับเข้ามาเลี้ยง ระบบพัดลมนะครับพัดลมจะมี2ตัวนะครับมี ตัวเป่ากับตัวดูดนะครับ ตัวดูด สายมันสั้นผมก็ทำต่อสายไฟเรียบร้อย ส่วนชุดด้านหน้านะครับจะมีบูทรองนะครับส่วนผมก็ถอดบูทแล้วเอาน็อตของผมใส่เรียบร้อยเดินระบบสายเรียบร้อยจ้ำด้านล่างของ บอร์ดแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนไฟหน้าแท่นนะครับ จะมีรอยเก็บงานมานิดหน่อยนะครับส่วนผมก็ไล่เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการ test แล้วก็ ติดทั้งสองข้างแล้วนะครับส่วน volume สายชินต่างๆก็ลูกค้าเอามาให้1เส้นนะครับส่วนผมก็หาใส่อีก1เส้นเนาะก็เรียบร้อยนะครับ volume ก็เป็น 100K นะครับ ของลูกค้านำมาเองนะ ก็โดยรวมก็น่าจะประมาณนี้นะครับส่วน balance นะครับ balance ผมใช้ balance parallel นะครับไม่ได้ใช้ของอาจารย์ตักนะ ไม่ได้ใช้ของอาจารย์ตักนะครับ ของอาจารย์ตักจะเป็นตัวนี้นะครับ ผมว่าเอาตัวนี้ไปใส่ตัวใหญ่รุ่นใหญ่ๆกว่านี้มันจะโอเคกว่านะ ผมเอา balance parallel ธรรมดาใส่ไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบอร์ดของลูกค้าเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ เอาคืนเหมือนกันนะครับ ส่งคืนให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ของลูกค้าเนาะนะครับ คร่าวๆก็ <coughs> จะประมาณนี้นะครับครับปลาก็100 โวลต์หมื่นไมโครเลยนะครับผม บอร์ด2ชั้นนะครับปกติ TR ข้างละ2คู่นะความร้อนจะมีนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมา test ระบบให้ชมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงโอ้ไม่มีโทรศัพท์ test พอดีเลยเดี๋ยวผมหา test ให้ไม่ยากครับ เดี๋ยวผมเปิดหลอดโหลดให้ไฟมันขึ้นก่อน เอาไฟบ้านผม234 235นะครับ เปิดสวิตช์ครับ ระบบ soft start จะหน่วงไว้นะครับ แล้วก็รอ Protect On นะครับProtect On แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ สวยนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ ไฟเฉียงคือเอกลักษณ์มันเป็นไฟตัว Z นะครับ มันสวยมากๆนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ สวย นะครับ เดี๋ยวผมขอไปเอา iPad นะครับ อยู่ ด้านในนะครับ ในบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามา test เสียงให้ชมให้ฟังกันเนาะ ขออนุญาตสักครู่ครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ชมอีก ครับผมต่อ iPad นะครับ test เสียงนะครับ ผ่านสัญญาณเข้าหลังแท่นปกติเลยนะครับ ตู้ที่ test ก็เป็นตู้ดอกซ่อมนะครับ ปกติเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมากเนาะนะครับ มาฟังน้ำเสียงนะ Channel A นะครับ
ที่เยอรมัน แฟนเก่า
ลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะ
คราวนั้น มีลูก
<laughs> ทุกวันนี้หาคลิป test ยากมากนะครับ เป็นลิขสิทธิ์ล้วนๆเลยนะครับ
เธอ
ขนาดเปิดเพลง check sound ก็ยังโดนลิขสิทธิ์เลยนะครับ
ตามหากะบอก
ก็ อาจจะนะครับ test ไปบ้างผ่อนไปบ้างนะครับ
เธอสั่งความมาหาอายกับลูก เดี๋ยวนี้เธอมีความสุข ไม่ทุกข์เหมือนอยู่กับฉัน ไม่กลับเมืองไทยขอตายที่เยอรมันฝากเงินมาด้วย2,000เอาไว้ใช้วันลูกเข้าโรงเรียน มีผู้
กลัวลิขสิทธิ์มากเลยเพลงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เหมือนเคย test ไป แล้วมันโดนลิขสิทธิ์นะครับ เพลงนี้เนี่ยผมจำได้นะ โฆษณานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ คลิป real time นะครับ คลิปยาวๆเลยนะครับ เผื่อมันไม่ถูกใจใครก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ พอดีว่า มันตัดต่อยากนะครับ พอดีว่าอยากอัดวิดีโอนะครับ อัปเดตให้ลูกค้าชมนะครับ ที่ติดตามด้วยอาจจะมีพี่ๆนาๆที่สนใจและชอบเครื่องเสียงด้วยนะครับ ก็อัปเดตให้ชมกันนะครับ ก็สำหรับใครที่มองหา power ประกอบนะครับ ก็สั่งผมทำได้เนาะนะครับ ฟังเสียงครับ เพลงอะไรเนาะ หาเพลงยากจังเลยอาลีนี่
หัวน้องหักเขา สองเฮาจึงแยกกันยากหมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้าง แต่ยังคิดทอดบ่เศร้า เพื่อน้องบังเอิญเผชิญความมน บนความวุ่นวน กวนใจจนทำให้เหงา ต่อสายมาเด้อบ่ต้องอายเว้ากับแฟนเก่า มือถือยังม ชื่อเจ้า แม้เราเลิกกันนานปี หากเขา
อ้าวเพลงสะดุด <laughs> เดี๋ยวผมสลับไปเทสด้านขวาพอดีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต สลับสายแป๊บนึงนะเพลงมันสะดุดด้วยนะครับ ผม Channel B นะครับ ตอนนี้เน็ตช้านิดนึงนะครับ ก็พยายามอัดให้จบคลิปนะฟังเสียงครับ
รักไม่สุดงาม บอกคือเขาแล้ว ไอ้ ควงเขามายืนแก่ข้าถ่ายรูปบ้านแอวน้องลอยเบิดใจ ย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา หาเต็มบอกลา กัน รอบนี้เตอ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ อาพีขึ้นใครในสยาม อยู่งามงามมือนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวคงเทียมมือนี้คนรักลา ยืนถึงผาเกิดแหงลาลอย มีไม่จ่อยบ่สมรอของตา คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ไอ้บ้าสิหาดังภาพเขียนสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อย บ่เป็นเด้ อทา ยืนของข้า
นะครับขวาก็ปกตินะครับตอนนี้เนาะนะครับเทสเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีไหมคน
ตัวนี้1วันเสร็จนะครับตัวนี้นะเป็นงานเดินระบบสายเฉยๆนะครับ
ฟังหักลมผสมนองหา แท้ ตะวันแดงผู้รักมันมาไงหาแต้มสดใส
นะครับ สัญญาณ G hum ไม่มีนะครับ ก็ การเดินระบบสายชินต่างๆก็มีส่วนนะครับการทำให้
บอกไหล
สัญญาณ G hum นะครับก็คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับ
น้ำตา ที่หา
พรุ่งนี้ก็เตรียมส่งปิดงานได้นะครับเดี๋ยวขอเทสอีกสักครึ่งวันนะพรุ่งนี้นะช่วงบ่ายก็เตรียมจะส่งให้นะครับ
หมดความหมายคือหมอกคือแสงความหาอ่อนแหงมันลาลอยทางใจ ภาพเขียนสี3,000 ปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันดนกะเปลี่ยน เบิ่งคิ้วโค้งกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาว
นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับเผื่อมันโดนลิขสิทธิ์โดนอะไรไปเดี๋ยว คลิปมันจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวก็สำหรับใครสนใจนะครับ งานประกอบนะครับ งานโมงานต่างๆนะครับหรือจะส่งมาให้ผมเดินระบบสายอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่เกิน600วัตต์เริ่มต้นที่900บาทนะครับ ถ้าเกิน600วัตต์ไปก็คิดบวกตามราคาเนาะนะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ผมอยู่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวผมโกงหรอกเนาะนะครับ ผมก็มีตัวตนนะครับ ก็อัปเดตคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็มี อีกหนึ่งแท่นนะครับ เหลือ งานโมอีกหนึ่งแท่นรอขึ้นงานอยู่นะครับ คือตัวนี้ มันสะดวกกว่ามันเดินระบบสายอย่างเดียวก็แป๊บเดียวเสร็จนะครับ
นะอะไรผลงานขอลองกันเบาๆพิเศษที่พอที่แม่เฮาผู้ใด
ก็ สำหรับใครชอบการนำเสนอนะครับ เป็นคลิป power amp ประกอบนะครับ ราคารากหญ้าต่างๆ ก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามผมด้วยเนาะนะครับ
ขอเสียงคน
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่างๆนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ มี power แบบไหนมาบ้างนะครับ อัปเดตให้ชมแน่นอนนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ
นัดน้องพาเข้าพรรษาสิมา
ก็รับทำนะครับ ตามงบนะครับ ใครสนใจยังไงก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรกับลิงก์เฟซไว้ให้นะใต้คลิปเนาะ สนใจก็สอบถามกันมาก่อนได้นะครับ ไม่ว่ากันเนาะ ก็ผมก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
จะชื่นเหมือนกับทุกปีแต่น้องเอานั่งเศร้าน้ำตาไหล ปวดอยู่ดี ใจได้ดูสิ เครื่องใจแค้นแสน